เอาไว้ซะ
เอาไว้ก่อนแม่นั่นแม่นวะ
เออเอาไว้ โคตรตัวเดียวนี่
ครับผม สวัสดีครับเพิ่นว่าขายตัวเดียวว่าสันเพิ่นว่าครับเจ้าของเพิ่นว่า สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้แฟนคลับเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากขายงัวออกว่าสันครับนี่ครับแม่นี่แหละ แม่แดงๆนี่ครับผม แม่แดงๆลูกกระทบนี่เนาะครับเนาะเพิ่นอยากขายออก เพิ่นว่ามาลง ยูทูบ ให้แน่ว่าซั่นผมลงไปเที่ยวนึงแหละครับ แต่ว่ามีแฟนคลับมาเอาเนาะครับแต่ว่าเพิ่น ขัดของทางเทคนิค น้อยหนึ่งครับผม ก็เลยบ่ได้เอาไปเนาะครับเนาะ เพิ่นว่ามาซ้ำให้แน่ว่าซั่นแฟนเพจแฟนคลับตัวนี้ก็ ทักมาหาผมหลายอยู่เนาะครับ นี่ครับ งัวลูกกระทบ ห้อยหางคือเบียงๆเนาะ เสิงหรือบ่นี่แม่
จักโอ้โห
หางเบียง สีแดงดีนะครับเป็นงัว ลูกกระทบแข้งขาคอเข้าเพิ่นก็ออกบดๆนะครับผมดำดีเนาะครับเนาะ หูเพิ่นก็ดำดี ความสูงของเพิ่นอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเด้อครับเด้อ ความสูงงัวตัวนี้เนาะครับเนาะประมาณร้อยสี่สิบห้าครับผม แต่แฟนเพจแฟนครับ สนใจอยากได้งัวลูกกระทบแบบนี้เนาะครับเนาะ ก็ทักมาโทรมาครับผม ราคาก็ย่อมเยาครับนี่ ราคาบ่เกินสี่หมื่นเนาะครับเนาะนี่ เพิ่นบอกผมมาว่าบ่บ่เกินสี่หมื่นดอกว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็ทักมาหาผมด่วนๆเลยนะครับเด้อ สำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ บ่เกินสี่หมื่นครับผมแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่า คันเกินสี่หมื่น มันก็เป็นไปบ่ได้ว่าซั่นเจ้าของเพิ่นว่าพี่นะครับผู้เจ้าของงัวเพิ่น เพราะว่าอยากขายออกแห้งว่าซั่นเพิ่นว่า น้าก็สิได้ดำบาดนี่ว่าซั่นยากน้ำไห้น้ำนาบาดนี่ว่าซั่น ลูกเต้าก็ดำนาบ่เป็นว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> มีแต่พ่อดำนาเป็นว่าซั่น ลูกก็มีแต่ขับรถเป็นว่าซั่นลูกเพิ่น
แล้วมันไงมันเกิงอยู่
เออเกิงดีอยู่แข้งขาคอเข้าเพิ่นก็ดีอยู่ สีก็แสดงสดใสดีอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับสิมักงัวแดงๆนะครับเด้อลูกกระทบกับแม่นี่แหละครับ ราคาบ่ถึงสี่บ่เกินสี่หมื่นเนาะครับเนาะว่าบ่ถึง ครับผม แม่นี่ครับแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็ทักมาหาผมเลยนะครับเด้อโทรมาเลยครับผม เอาเอาเข้าคอกได้แล้วครับ แต่มีอีกแม่หนึ่งอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่น แม่นี่เพิ่นสิเลี้ยงไว้ก่อนเนาะท่านครับแม่นี่ เออแฟนเพจแฟนคลับสนใจก็อยากสนใจแม่นี่ก็ นี่เพิ่นสมพานรอบแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่นผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ๋อตัวแม่นี่เพิ่นพานรอบม่อนแม่นี่ย่างมาเด้อครับแม่แดงๆนะครับทางในครับ แดงออกเหลืองๆหน่อยหนึงเนาะครับเนาะ เพิ่นสมพานรอบแล้วครับผม
ต้นบักแกกพอดหมดแล้ว
เพิ่นสมไว้แจ็คพอตร้อยล้านเนาะครับเนาะ นี่ครับต้นโตเพิ่น โอ้ ที่หางเพิ่นเป็นแบบนี้มันหางดอกเด้อครับว่าแม่นยอมหางนะครับเด้อ ที่เป็นกันแบบนี้ครับรับประกันได้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าแม่นยอมหางครับผม หางเพิ่นมีกันการอยู่หันน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ รับประกันได้บ่ได้ บ่ได้ยอมหางนะครับรับประกันตรงนี้ครับผมแต่ว่าถ้าแฟนเพจแฟนคลับสนใจก็จังทักมานะครับเด้อแม่นี่ สำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ เป็นออกบามันไทยๆเฮาเนี่ยครับผมตัวใหญ่ดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับว่าก็คือบ่อัน ออกทั้งนอกแน่เอาออกทั้งนอกเท่นึงเนาะครับเนาะเนี่ยครับหางเพิ่นกันการอยู่นี่บ่แม่นว่าไอ้นั่นนะครับเด้อ บ่แม่นว่ายอมหางรับประกันได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ถ้ามันดอกไปถึงเพิ่นก็เอามาคืนได้เลยครับผม ให้ไหมเงินพร้อมครับ ถ้ามันดอกไปถึงพุ่นเนาะครับเฮ้ว่าไอ้ สงสัยว่าย่อมหางสิเนาะครับเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังได้ก็บ่ได้ย่อมครับผมหางมันเพิ่นต้องเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ พุ่นนะครับบรรทายเพิ่น
เลี้ยงสมมันพันแล้ว
กระดูกเพิ่นนี่บ่ต้องห่วงครับดูกแข้งดูกขา ขาหน้าขาหลังใหญ่ดีครับ สาวนี่บ่ได้เด้อครับสาวนี่เบี้ย ได้แต่นี่เนาะครับเนาะกระทักมาขันแฟนเพจแฟนครับสนใจก็ได้อยากได้ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นผ่านรอบแล้วครับเพจเพิ่นก็เหี่ยวเขาแล้วครับแม่นี่ แฟนเพจแฟนครับ อยากได้ถ้าสนใจก็ทักมาหาผมได้เด้อครับเนาะ คันอยากได้ดีก็ด่วนๆครับผมโทรก่อนได้ก่อนโทรด่วนได้ด่วน เออแฟนเพจแฟนครับ อยากได้งัวแบบใดมักแบบใดเนาะครับเนาะ โทรมาหาผมปรึกษาได้ครับผม แบบซื้อหนึ่งได้สองสี่ก็ได้ครับผม ซื้อสองได้สามก็มีครับ ถ้าแฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็ แบบใดก็โทรมาหาผมนะครับ ปรึกษาได้ทุกแนวครับผม วิธีการเลี้ยงงัวเมื่อว่าจังไหนจังไหนเกี่ยวกับงัวนะครับ พอให้คำ แนะนำแฟนเพจแฟนคลับมือใหม่ได้เนาะครับเนาะ ก็โทรปรึกษาได้ครับผม เมื่อในด้านจัดการคอกทั้งสี่ก็อยากปรึกษาก็ได้เด้อครับเด้อ วิธีเฮ็ดคอกเฮ็ดคอกจังไหนจังสิดีทั้งสี่เนาะครับเนาะก็ได้ครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้ อยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ ครับคอกนี้เลยนะครับผม พุ่นนะครับคนส่ง คนส่งงัวเพิ่น ครับผมคลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิ เดินทางไปเบิ่งงัวงามอีกอีกต่อครับผม สำหรับคลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ